ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ ICEPADie แล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะมาแต่งหน้าในลุคที่มีคน request เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ นั่นก็คือลุคคุมมันรับซัมเมอร์นั่นเองค่ะ
ลุคแบบนี้นะคะที่เป็นลุคคุมมันรับซัมเมอร์ของไอก็คือเป็นลุคที่ไอแต่งบ่อยๆในช่วงหลังๆมานี้นะคะเป็นช่วงซัมเมอร์นั่นเองคืออากาศมันร้อนมาก
เราก็ต้องหาที่แบบคุมมันทำให้เราแบบเอาอยู่ในซัมเมอร์นี้นะคะ ซึ่งของทุกชิ้นที่เอามาใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นของเฮนเนี่ยลองแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ย work แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็อยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงใช้อะไรแต่งกันบ้าง ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่หน้าสดแบบนี้นะคะ จะลงอันนี้ก่อนเลย น้ำแร่ MONT FLEUR เนี่ยนะคะ ฉีดเข้าไปค่ะเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับเรานะคะ
คือทุกวันนี้นะคะอาบน้ำเสร็จปุ๊บเหงื่อออกปั๊บนะคะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยต้องการแบบเติมน้ำให้ตัวเองตลอดเวลานะคะอยากจะแบบอยากจะฉีดอย่างนี้ไปทั้งวันนะคะ
ก็จะพัดๆนะคะ
ให้มันซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ตบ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 อย่างนี้มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวเราแบบเร็วขึ้นค่ะ
โอเค ผิวสดชื่นขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยแดดแรงมากพลาดไม่ได้นะคะกับการทาครีมกันแดดนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะทาเป็นนี้เลยค่ะ MERCI Skincare Magic Sunscreen SPF ห้าสิบ PA บวกบวกบวกนะคะ คืออันนี้เนี่ยมันเด็ดมากเลยค่ะ มันเป็นกันแดดแบบล่องหนนั่นเองนะคะ
ไม่มีสีเลยนะคะเป็นแบบเนื้อใสๆทาไปแล้วหายไปกับผิวเลยคือแบบอึ้งมากจริงๆนะคะคือไอยังไม่เคยเห็นกันแดดแล้วไม่มีสีมาก่อนคือมันก็จะมีเป็นแบบสีขาวเป็นแบบสีเนื้อเป็นแบบนู่นนี่นั่นใช่ปะแต่ไม่เคยเห็นกันแดดเนื้อใสมาก่อน
คือกันแดดมันไม่ได้เกิดเพื่อทุกสีผิวอะและอันเนี้ยรู้สึกว่ามันแบบมันเป็นทางออกจริงๆสำหรับคนที่แบบสีผิวเข้มหรือสีผิวน้ำผึ้งหรือคนที่ไม่อยากให้แบบสีผิวเรามันเปลี่ยนไปด้วยการทาครีมกันแดด อย่างไอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขาวใช่ป่ะคะถ้าเกิดว่าทาครีมแดดสีขาวไปเนี่ยโอ้นี่คือหน้าหรือกระดาษ เอ สี่ คือหน้ามันจะขาวมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอว่าเนี่ยมันคือ work มากนะคะ เพราะว่ามันทาแล้วแบบไม่มีสีเลยนั่นเองพอบีบออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นเนื้อที่แบบเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ ใสปิ้งเลยจริงๆอะแล้วไอก็จะทาไปทั่วหน้าของไอเลยนะคะ
นี่เห็นปะว่ามันไม่เปลี่ยนสีผิวเลยทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ในความรู้สึกไอ้นะรู้สึกว่ามันแบบทำให้หน้าดูนวลละมุนขึ้นอะคือมันจะแบบเป็นเนื้อนวลๆอะบอกไม่ถูกดิเห็นไหมว่ามันจะแบบดูละมุนขึ้นอะ
มีความละมุนขึ้น แล้วคือสัมผัสบนมือเนี่ยคือแบบดีมาก มันจะแบบ มันจะลื่นๆนะคะ แต่ก็ไม่เชิงว่าเป็นซิลิโคนนะ เพราะมันไม่ได้รู้สึกแบบหนักผิวเลย คือมันแบบสบายดีมากๆนะคะ
หอมแบบหอมกำลังดีหอมสวยๆอ่ะบางคนเกิดคำถามว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปตากแดดเราแบบทำงานหน้าคอมเราแบบเราไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆเราแบบอยู่ในที่ร่มอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยรู้ป่ะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกหน้าจอคอมหน้าจอมือถือมันเปล่งแสงค่ะคุณขาหรือไม่พวกแบบไฟไฟที่อยู่ด้านบนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เปล่งรังสี ยู วี ออกมาคือน่ากลัวมากเฮ้ยหน้านวลขึ้นหลังๆมาเนี่ยไอใช้นี้ตลอดเลยเพราะรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยนวลดีอะไรดีนะคะ
คือถ้าเกิดว่าส่องกระจกใกล้ๆนะคะรู้สึกแล้วว่ารูขุมขนเนี่ยมันดูเล็กลงนะคะคือแบบเวอร์มากว่าแบบครีมกันแดดทำไมถึงทำให้รูขุมขนดูกระชับได้นะคะ
ขอมาทารองพื้นกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะใช้เป็น ซี ซี Cream นะคะของ REME นั่นเองค่ะ สีชมพูนะคะ ทาแค่บางๆก็พอนะคะ เพื่อให้หน้าเรามันแบบ เออ นวลเนียนขึ้นเนาะ โอเค หน้าเนียนขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็นแพนด้าอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมากบใต้ตากันด้วยนะคะ ด้วย Make Up For Ever นี้เลย
ใต้ตาสดใสมีชัยไปกว่าครึ่งจริงนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาลงแป้งฝุ่นกันบ้างค่ะ อันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆ
เพราะว่ามันร้อนนะคะ เพื่อให้มันไม่มันเนี่ย เราจะต้องอัดแป้งฝุ่นเข้าไปค่ะ
อันนี้เป็นแป้งฝุ่นของตรีนะคะ ที่แบบ translucent เลย สำหรับวันที่ต้องการให้หน้าเรามันแบบนวลละมุนแมทอย่างเงี้ย เฮ้ย มัน มันใช้แปรงไม่ได้ มันต้องใช้เป็นพัฟเลยนะคะ
เพื่อที่แบบกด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 ลงไปเนี่ยเอาไว้มันจะได้แบบไม่มัน หน้าดูนวลขึ้นมาเลย
เห็นปะ แค่เบาๆบางๆแค่นี้หน้าก็แบบได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทา bronzer กันบ้างค่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยหน้าเรา
ขาวมากดูซีดเกินไปนะคะ แบบเราก็ต้องทำตัวให้เหมือนว่าโดนแดดบ้างอะไรบ้างนะคะ จริงๆเราเพื่อให้หน้าเข้ากับคอเลยเพราะว่าหน้าขาวมากตัวดำมากนะคะ
เฮ้ย ไม่ใช่แค่ไอคนเดียวหรอก ไอรู้มันก็ต้องมีคนอื่นเป็นกันบ้างแหละ กันแดดหน้ามันทาได้ไง กันแดดตัวมันแบบไม่ทา ไม่รู้ <laughs> โอ้ลืมบอกไปเลยว่านี่คือ bronzer ของ MARC JACOBS นะคะ ไล่ดั้งกันบ้างนะคะ รีบเขียนคิ้วกันต่อเลยดีกว่านะคะ อันนี้ไอเขียนไปตามทรงคิ้วของเราเองเลยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเนี่ยปัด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 ค่ะ Tint Tattoo ของ CLIO นะคะ ในการแต้มในบางส่วนที่แบบมันยังไม่คมกริบนะคะ ให้มันคมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นมาสคาร่าคิ้วปัดขนคิ้วด้วย วีคิ้วแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มาแต่งตากันต่อบ้างนะคะ ตานี้จะต้องเป็นลุคที่แบบ เฮ้ยแบบทอประกายแสง ล่อริ้วริ้วล้อ หยอกล้อกับแสงอาทิตย์นะคะ จะใช้อันนี้เลยค่ะ เป็น Color Pop นะคะ สี amaze ลงไปทั่วเปลือกตาก่อนเลย เสร็จแล้วก็ใช้นี่นะคะ MISSHA Collection นะคะ ที่เป็น Cushion Shadow นั่นเองค่ะ
เป็นรูปน้องหมีบราวน์สีเหลืองน่ารักมากใช้ฝั่งสีน้ำตาลนะคะ เขียนลงไปให้ชิดขอบ
ก็จะมีการไล่สีและเป็นสีเข้มขึ้นไปอ่อนนะคะ แล้วก็เขียนที่ขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็ใช้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มเกือบจะดำอันนี้ลงไปที่โคนขนตาเลยค่ะ
นี่แบบข้างนี้นะคะ ตามก็จะดูแบบเออรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ระหว่างวันมันก็ไม่ย้อยไม่เยิ้มนะคะ ได้ทำการทดสอบมาแล้ว
นอกจากมันจะน่ารักแล้วมันก็ยังดีด้วยนะคะ กรีดอายไลเนอร์กันบ้างดีกว่านะคะ กรีดไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แต่ว่าต้องกรีด แล้วก็ wing หางออกไปด้วยนะคะ
ปัดมาสคาร่าด้วยเลยด้วยนะคะ โดยไอ้นี่จะปัดขนตาล่าง เพราะว่าเดี๋ยวขนตาบนเนี่ยจะติดขนตาปลอมนะคะ
ติดเทปติดตาสองชั้นด้วยนะคะ ตาจะได้โตๆค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบว่ากันน้ำกันเหงื่อกันแดดกันทุกๆสิ่งอย่างนะคะ เป็นแบบตาข่ายตาข่ายติดแล้วมันก็จะเนียนเลย เสร็จแล้วก็ติดขนตาปลอมเข้าไปด้วยนะคะ ตาจะได้ดูแบบฟูๆวิงวิงนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่มั่นใจแบบติดขนตาไม่เป็นนะคะ ก็ข้ามไปเลยก็ได้ค่ะ ปัดมาสคาร่าอย่างเดียวก็พอนะคะ ปัดแก้มกันบ้างนะคะ จะใช้เป็นเนื้อที่แบบ matte เลยนะคะ ให้ไม่ต้องมี wing นะคะ เดี๋ยวพอหน้าเรามันๆระหว่างวันนี้มันก็จะแบบวิงขึ้นมาเองนะคะ สุดท้ายทาปากกันบ้างนะคะ จะเริ่มจากการใช้ tint ก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ เป็น tint สีส้ม
เพื่อที่ว่าปากเนี่ยมันจะได้อยู่กับเราไปทั้งวันนะคะ
และนี่ก็ใช้นี่นะคะ เป็น Wet n Wild สี Pink Sugar แตะลงไปขอบๆ Lancôme ตัวใหม่นะคะ Juicy Shaker
ทาลงไปด้านในนะคะ แล้วก็เมมเมมเมม สดใสมากๆนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็จะฉีดอันนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ น้ำแร่นั่นเองค่ะ
ฉีดไปนะคะ ครั้งนี้ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะหลอมละลายซะหมดนะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะรอให้มันซึมเข้าผิวนะคะ แล้วก็จะเติมแป้งอีกนิดนึง เท่านั้นแหละค่ะ หน้าเรามันก็จะแบบแน่นติดไปตลอดทั้งวัน ไม่มันไม่ย้อยไม่เยิ้มแน่นะคะ
พร้อมรบค่ะ พร้อมที่จะออกไปเผชิญอุณหภูมิ สี่สิบ กว่าองศาของประเทศไทยนะคะ โดยที่หน้าของเราจะไม่มันนะคะ เป็น summer look ของไอนั่นเองค่ะ
คุมมันจัดแน่นมากๆนะคะ เคยรู้สึกว่าแบบ
มันคุมมันจริงๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าแบบใครเอาไม่อยู่จริงๆก็พกกระดาษซับมันไปก็ได้นะคะ ซึ่งเออเออเล่าให้ฟังแล้วกันว่าช่วงนี้นะคะ กระดาษซับมันที่พกก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ ยี่ห้อ The Attitude นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็เป็น กระดาษซับมันที่ไม่ได้เป็นฟิล์มนะคะ มันก็จะแบบซับความมันแบบไม่ซับเยอะจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือเป็นการแต่งหน้าคุมมันแบบ summer look ของไอนะคะไอก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ไปแต่งตามกันได้ ชอบไม่ชอบไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันบอกได้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยละกันถ้าเกิดว่าใครยังไม่ subscribe ก็ subscribe ด้วยค่ะ วันนี้ไอไปก่อนแล้วนะคะ จะต้องออกไปตากแดดซะก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบายค่ะ